เพิ่มนิดนึงนะคะ พี่เซนขออีกคำปกติอันเนี้ยมันกินด้วยกันปะ
ไม่รู้ไม่รู้ แต่นี้มันมีน้ำสลัดแล้วนะ
งั้นอะไม่เป็นไรงั้นขออีกคำหนึ่งว่าเออแบบตักอันนี้แล้วที่มีมะเขือเทศแล้วก็ใส่อันนี้เพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ลองลองลองกินด้วยกันเนาะ ได้ได้ได้ เป็นเจลลี่ไลม์ อืม เฮ้ย เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะตื่นเลยอ่ะเดี๋ยวไปอีกสองร้านได้ปะอ๋อยังไม่หมดเหลือแก้วหนึ่ง สายกาแฟถูกใจแน่นอนเมนูนี้ Flower Blossom แล้วก็โทนิกค่ะ เรายังมีสีสันเพิ่มเติมกันอีกนะ จำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ ดีดีกว่า Raspberry Puree น้ำมะนาวไซรัปเลมอนน้ำมะนาวไซรัปเลมอน Flower Blossom และโทนิก Raspberry Puree น้ำมะนาวไซรัปเลมอน Flower Blossom และโทนิก